แมงเป่า เป็นเจ้าเวหานะครับ โอ้โห ยกกามยกมายังดี วังแมงเป่านี่ นะครับ หดน้ำอยู่ แมงเป่าเพิ่นก็ได้เข้ามา แมงป่องสนดอกว่าผิด หรือว่าแมงเง่าครับ ที่บ้านผมเอิ้นแมงเง่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเป้งแล้วล่ะ กำลังไต่มา เขากำลังไต่มา ไต่มา แล้วเขาก็จ้องมา เขาจ้องผมมา อืมแล้วเขาก็เดินไป เออเป็นแมงป่องนะครับ โอ้โห ก็น่า น่ากลัวกันที่เลย เพิ่นยกหางขึ้นนะฮะ ยกหางขึ้น ด้วย ท่าทางของเจ้านักกามนะฮะ อืมระหว่างมดก็กัด แมงป่องก็ จัดไปครับ นี่เป็นแมงป่องแมงป่องไข่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มันมีไข่ด้วยมั้งโอ้โหนะ อืม อืม นะครับ คือแมงป่องใหญ่พี่น้อง มาถ่ายทำให้ดูนะครับ นี่คือธรรมชาติกำลังต่อสู้กันครับแมงป่องกินมด แมงป่องมาหากินมด มดก็จะกินแมงป่อง โอ้ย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  แต่มันมึงกัดกูกระดอกกระเดีย โอ้ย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  สู้สิมากัดกูยังกระดอกอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงป่องว่าโอ้ยเนาะ กูก็ขั้นเป็นเด้อว่าซั่น โอ้ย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  มันหยังสิมากัดกระดอกกระเดียแท้อู้คันเด้ หมดงามครับ ระวังหมดงามกับแมงป่องโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ย่างมาย่างมา ย่างมาอ่ะนั่น จับจับกินจับกิน จับกินจับกินโอ้โห แมงป่องกำลังกินหมดครับ จับกินยังแซ่บเนี่ย มึงมาโลดมึงมาโลด กูสิกินให้เบิดเลยว่าซั่นเด้แมงป่อง มึงมามามา มาเลยมาเลย กูสิกินให้เบิดเลย หืมกัดกูดีแท้ว่าซั่นเด้ แมงป่องว่าโอ้ย ก็แม่นเนาะก็แม่นเนาะ กัดกูนี่โอ้ยก็แม่นกัดคัก นี่จับกินมันเลย แน่ เป็นจังได หืม หืมหืม อืม มากัดกินคักแท้อือหืม หืมมันเป็นจังไดวะอืม นี่กำคอมันมมปั๊บใส่ปาก ฮ่าฮ่า อย่ามาย้ำหืม อย่ามาย้ำอย่ามาย้ำนะ อืมเป็นจังได เป็นจังไดอืม อ่า ลี่อยู่เสกบ่ปานเนี่ย เออ กัดคักกัดเหนียวแมงมดก็ได้ แมงป่องกับตัวบักแง่ครับ ตัวนี้ปันเด็กก็ยังเพียตัวน้อยอยู่คือเก่านั่นแหละนะ เออโอเค นะครับก็ฝากไว้ครับพี่น้องนะสำหรับคลิปแมงป่องนะ